الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه من دارين آمين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم رب زدنا علما نافعا หน้าที่ห้าสิบเจ็ดนับจากข้างล่าง บรรทัดที่สิบสาม Dan ke dan kepayahan dan kepayahan atas menuntut ilmu dan tiada aku tidur pada malam dan siang dan mutalaah kitab dan Quran dan hadis dan ilmu faqih dan barang sebagainya daripada segala ibadat yang disuruh oleh Allah Ta'ala, wajib dan sunat. อ่าวันนี้วันที่สิบวันจันทร์ที่สิบห้าเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่อยู่ในเดือนราญับอ่าเดือนนี้วันราญับวันที่สามแล้วนะครับราญับวันที่สามแล้วเรามาพบกันแล้วที่ปอเนาะเราดอตุตอลีบินปอเนาะซอยเก้าเข้าแก้ว อำเภอเนื้อคองจังหวัดกระบี่อยู่เขตข้างๆบ้านโตเสรีนะครับอ่า Dan kepayahan atas menuntut ilmu. อ่านี่เราแลกถึงเรื่องราวของชาวสวรรค์ที่เขานั่งนั่งคุยปาร์ตี้กันนะครับอ่าเขานั่งคุยกันนะครับใต้ต้นไม้แห่งหนึ่ง คนจนคนรวยก็ก็คุยไปเลยเรื่องราวของพวกเขานะครับอ่าเรามาแลกนะครับอ่าคนที่ เขา บางส่วนนั้นอยู่ในดุนยาเขาซอบาอดทนเรื่องกันเรื่องราวของการเขาอ่านน้ำยูนุบในยามกลางดึกเขายอมเอาน้ำวูดุถึงไม่ว่าจะร้อนจะเย็นขนาดไหนก็ตามในเวลาซูโบเขาก็ยอมขึ้นด้วยความซอบาอดทนเขาไม่ขี้ขานนี่ไงเขาซ้ำเม็ดได้เขามาคุยได้เลยและคนเด็กบวชก็เหมือนกัน ถึงไม่ว่าฤดูร้อนข้ามมาขนาดไหนเขาก็ยอมทนยอมเหนื่อยนะครับอ่าเขาไม่ติดกินตามเพื่อนเขาตามคำสั่งอัลลอฮฺตาลาเขาอดทนเนี่ยเขาคุยกันแบบนี้นะครับอ่า แล้วก็นะครับอ่าเขาก็ยกขึ้นในยามกลางดึก ยกขึ้นมายังซูโบตะฮัจญุดข้อโดอาเขาว่าเขาแล่งกันได้ไหมอ่ะเขาก็ซอบาจากการเจ็บป่วยอ่ามาแล้วคนต่อไปแล้ว dan kepayahan atas menuntut ilmu และนะครับอ่าที่เขาอดทนในการหาวิชาความรู้นะครับ อ่าอ่าและอดทนในการหาวิชาความรู้ นะและอดทนนะครับลำบากในการหาวิชาความรู้นั้นนะครับและอดทนลำบากนะครับในการหาวิชาความรู้อ่าเห็นไหมอ่ะคนที่เขาอดทนเขาลำบากยอมเสียสละลำบากนะครับขนาดไหนก็ตามเราก็ยอมหาวิชาความรู้เนี่ยคนเหล่านี้ก็ไปนั่งคุยละเลยอ่าเมื่ออย่างเด็กปอนอได้ปะนี่เขาเรียนซ้ำเร็จเห็นไหมอ่ะเรียนจนกระทั่งเขาได้เป็นครูเขาได้เป็นบาบอนะครับอ่าเขาได้สอนคนนะครับเห็นไหมอ่ะเพราะว่าอะไรอ่ะเขาซ้ำเร็จในการหาวิชาความรู้ก็คุยกันละเลยเหมือนพวกเรานี่เลยอ่าเนี่ยขี้วัวขี้คนตรงนี้นั่นเราไม่ใช่รู้นะครับอ่าว่าใครมั่งต่อไปที่ได้อาเล่มจริงๆนะครับอ่าต่อไปนี่ใครบ้างที่ได้เรียนจริงจังนะครับเรียนจนกระทั่งซ้ำเร็จอาเล่มจนกระทั่งได้ข่าวสาวันนี่ นะครับอ่าที่ได้ยักขี้คนต่อไปจะได้รู้นะครับอ่าวันนี้เรามองไม่เห็นที่แต่ละคนเห็นนะครับบั้นปลายชีวิตด้วยวันที่เราได้เมียเรารู้แล้วนะบางคนเรียนปอนอเลยออกไปถึงปั๊บ ไปขายยากันยังหรือว่าไป นะครับอ่าไปติดน้ำถมหรือว่าไปเกเร นะครับอันนั้นเขาเรียกว่าความรู้ที่ไม่ได้รับสำเร็จนะครับไม่ตักว่าจริง Dan tiada aku tidur pada malam นะ และในยามกลางคืนในยามกลางดึกก็ฉันจะไม่ยอมนอนเลยและในยามกลางดึกฉันก็ไม่ยอมนอน ในเวลากลางดึกเขาก็ไม่ยอมนอนเขาแสวงหาวิชาความรู้ไง Dan siang และกลางวันกลางวันก็นอนนะครับกลางวัน ในเวลากลางดึกเขาก็ไม่ใครนอนในการศึกษาวิชาความรู้เขาอ่านหนังสือมาก็แลกกีตาร์กลางคืนก็แลกกีตาร์มากนอนไปบ้างนะครับว่าชาลาเขาก็เล่นอยู่กับกีตาร์มากที่สุดนี่ไงคนที่เขาสำเร็จ คนสำเร็จแบบนี้ไปคุยได้ในสวรรค์นะบ่ายๆได้ไหมอ่ะ อ่าเขาว่ากลางคืนเขาก็สำเร็จกลางคืนเขาก็เล่นกีตาร์นั่งเล่นทั้งวันทั้งคืนนะครับกลางวันเขาก็เล่นกีตาร์นั่งเล่นทั้งวันทั้งคืนทั้งวันนั่นกันนะครับอ่าและอีกอย่างก็แตกต่างแล้วนะครับกลางคืนก็นั่งเล่นทั้งคืนนั่นแหละกลางวันก็เล่นในกลางวันนั่นแหละอ่านั่นนั่นในอีกแบบนึงแล้วแตกต่างแล้วนะคนเรามาคนละกี้แล้วนะครับอ่าคนละกี้นะนู่ไอ้นู่เล่นตั้งเลยนะนั่งคิดนะนะนะนั่งคิดอยู่ทั้งวันทั้งคืนนะครับอ่านั่นคือแบบนึงแล้วอ่าไอ้คนแบบนั้นนั้นไม่ได้มาคุยหรอกนะครับกลางวันก็คิดกลางคืนก็คิดนะครับอ่านี่นู่หัวเหยียบเซ่พอหมดเบ็ดชาติต่อไปนะครับอ่าเล่นตั้งฟังชัดเบ็ดเลยเบ็ดเสือว่างไปเสือไม่แล้วอ่ามามันรวยแรงสองเสียเบิ้ลหน่วยนะครับเสือหน่วยที่สองสามเบิ้ลหน่วยเป็นเบิ้ลมันนี่มาใช้เล่นให้เล่นให้เล่นอ่าหูสุดท้ายลูกตาเปะตาอ่าตาเสียว่างไปเห็นไหมอ่ะนี่ไงนั่นก็อีกแผนกนึงกันแล้วซึ่งสารชาวสาวันเด็กก็กุยนั่นเขาว่าเขาเล่นกีตาร์ทั้งวันทั้งคืนคนต่างเล่นนั่งซื้อทั้งวันทั้งคืนนี่ไงเพื่อจะศึกษาวิชาความรู้เพื่อจะแปลกีตาร์ให้ได้อ่านกีตาร์ให้ได้นะอุสอบให้เก่งมานี่ Dan mutalaah kitab Dan Quran dan hadis และฉันจะเรียนกิตาบและกุรอานและฮะดีษอ่าและเราก็ได้เพราะว่าข้าก็จะเรียนกิตาบและจะเรียนกุรอานและก็ฮะดีษอ่าเขาก็พยายามเรียนศึกษาฮะ ศึกษาเรียนกิตาบศึกษาเรียนกุรอานศึกษาเรียนฮะดีษนะครับอ่าเขาพยายามแลคำแปลของกุรอานคำอ่าฮะดีษทั้งหมดเขาท่องขึ้นมาในยามกลางดึกนี่ไงเขาเรียกว่าคนสำเร็จชาวสวรรค์ที่เขากำลังคุยอยู่ คุยเรื่องราวของเขาแบบนี้อยู่ Dan ilmu fakiyah ilmu fakiyah ฟิกนะครับและเขาก็ศึกษาวิชาฟิกอ่าวิชาฟิกวิชาในด้านการนะครับอ่าเรื่องราวของของการนายิสนะครับอะไรนายิสอะไรคือจำยูนุบนามายังคืออะไรเสียนามายังแบบไหนซึ่งแขกที่เดินบวชแบบนี้นั้นอ่าเขาก็ไปห้าไปเล่เรื่องราวของเดินบวชเพื่อเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมก่อนถึงเดินบวชไงนี่แหละเห็นไหมอ่ะชาวสวรรค์เขาได้คุยกัน ก่อนที่ถึงเดินบวชเขาก็ศึกษาและเรื่องของเดินบวชอะไรที่ทำให้เสียบวชมากที่สุดสิ่งไหนที่เป็นสุนนะทำให้เราได้ผลบุญมากนี่เราจะได้ทำในเดือนบวชนี่พอมันโปรโมชั่นมันพิเศษ เดือนบวชนะโปรโมชั่นพิเศษอัลลอฮ์ให้นั่นนะครับอ่าใครทำไปหนึ่งได้ตั้งเจ็ดร้อยดูถึงวันนี้นั้นเราทำหนึ่งได้สิบหรอก วันธรรมดาเดือนธรรมดาทั่วไปนี่ เห็นไหมอ่ะเราเดินไปมัสยิดหนึ่งก้าวได้สิบบนหลบไปสิบบาปแต่ถ้าเดินบวชล่ะเราเดินไปมัสยิดหนึ่งก้าวได้เจ็ดร้อยบนหลบไปเจ็ดร้อยบาปคิดแล่เลยนะไงถึงกุรอานก็เหมือนกันใครอ่านกุรอานเป็นนะครับอ่า หนึ่งอักษรนั้นได้สิบในเดือนนี้ถ้าเดือนรอมฎอนนั้นหนึ่งอักษรได้ตั้งเจ็ดร้อยนู้เราคิดแล่เลยอ่านั่นแหละรอมฎอนนั้นบางคนนั้นชาวอิบาดาตนะเขาไม่ทำงานไรเลยเขาเหลือเขาสัตว์มันงาน เขายอมอยู่กับอยู่กับรอมฎอนนี่ว่าเขาก็ฟนไฟเอาเอาคนขาตัวนี้มากที่สุด มันยากซึ่งเราซอลาวาตเดือนธรรมดานี่เราซอลาวาตทีนึงนั้นอัลลอฮ์ให้ไปสิบนะครับแต่ถ้ารอมฎอนเราอัลลอฮ์ให้ถึงสิบเจ็ดร้อยดูนั่นทวีคูณขึ้นมาไง นะเห็นไหมอ่ะ ถึงเดือนบวชถ้าปิดโรงเรียนเราอยู่บ้านพยายามไปอยู่ในสุเราเราเอียติกับที่นึงได้ยังเจ็ดร้อยนะครับอ่าเห็นไหมอ่ะเราเดินไปสุเราที่ได้ยังเจ็ดร้อยนึง แต่ถ้าเราอยู่กับบ้านอยู่กับตัวทรัพย์ทิ้งเดียวอันนั้นคนเดียวเสียเวลานะครับอ่าคนเดียวเสียดาย รอมาดอนมาถึงเขาเลยก็ไม่เอาเลยนะครับปล่อยให้ผ่านไปอ่าอย่างเสียดายที่สุดนี่ไงเห็นไหมอ่ะอ่าเรื่องราวของเดินบวชที่ถึงมาเราก็ศึกษาไปแล้ว นะครับไปแล้วของซูนาตผลบุญที่ให้ที่ซูนาตที่ได้ผลบุญมากที่สุดในเดือนบวชอะไรบ้าง อ่าเมื่ออย่างการแก้บวชต้องกินอินทผลัมกาไปก่อนนะครับแต่อีกอ่าอีกแนวหนึ่งนะครับพอแก้บวชนั่นคืออัดซุปยาก่อนนะครับอ่าต้องได้ซักม่องก่อนนะครับไม่ได้เหลือมันไม่เหลือหัวอ่านะครับพอได้ซักม่องก็ไม่ได้เหลือหัวทันทีเดียวอ่าเห็นมันใบจากก่อนนี่บางคนแก้บวชกับใบจากดูรู้ไหมอ่ะ ฮะ เขาให้แก้บวชกับอินทผลัมอินทผลัมนั้นมันมีใยของมันในไส้ใยในในในอินทผลัมนั้น มันทำให้อาหารให้กับพออาหารของเราที่ว่าไม่ได้กินอะไรมาในตอนเช้านั้น มันจะเข้าไปช่วยล้างกระเพาะอาหารเราให้เรานะครับให้สุขภาพเราดีขึ้น ใช่ไหมอ่ะอินทผลัมมันเติบโตมาในทะเลทราย ในประเทศทะเลทรายในสถานที่ร้อนๆซึ่งเดี๋ยวสมัยนี้เขาดัดแปลงมาปลูกได้ถูกแห้งแล้วเชียงใหม่ก็เป็นแล้ว ตรงไหนก็เป็นหมดแล้วนั่นเขาเรียกมนุษย์คิดค้นขึ้นมาไหมอ่าเพื่อจะให้ได้ทันกับดิน ปรับปรุงกับดินตรงนั้นตรงนั้นใส่ปุ๋ยนั้นไปปุ๋ยนี้ก็เป็นเองนะเห็นไหมอ่ะอินทผลัมนั้นมันเป็นใยที่ดีนะครับมันเป็นอาหารเวลาเข้าไปในกระเพาะของเรานั้นมันจะทำให้กระเพาะของเราอาหารของเรานั้นนะครับอ่าเขาเรียกว่ามันล้างเข้าไปก่อนเห็นไหมอ่ะจะมีสุขภาพแข็งแรงเห็นไหมอ่ะอินทผลัมนั้นนั่นเป็นอาหารชนิดนึงของชาวสวรรค์นั่นสุดยอด นั่นแหละ ไปศึกษาเรื่องวิชาฟิกก่อนแกบวชกับอินทผลัมกินอินทผลัมก่อนไม่ใช่กินน้ำก่อนอินทผลัมก่อนนะครับถ้าไม่มีอินทผลัมนั้น ให้ดื่มน้ำได้อ่าเห็นไหมอ่ะถ้าว่าอินทผลัมห้ามไม่ได้แหละมันไม่ใช่อะไรและสมัยนี้ถั่วโลกมันแล้วถึงมาเมืองไทยลงแรกที่ไปเล่นนิ้วกองที่แรกกองรอยกองซ่องรอยก็ยังที่เอาชนิดที่ว่าอ๋อกินชนิดที่ว่าอะไรนะอ่าอ่าอร่อยที่สุด มีหลายแบบซึ่งอินทผลัมที่นบีชอบที่สุดมันจะมีอีกแบบหนึ่งหลามันเหมือนมันจะเป็นเม็ดใหญ่ๆเขาเรียกอินทผลัมเชื่อมนั่น นั่นแหละอ่าราคาแพงนั่นอ่ายากนะครับอ่าเนี่ยอินทผลัมแบบเชื่อมนั้นที่คู่คู่ชอบกินอินทผลัมแม่ว่าแบบลูกกรอบๆไม่สุกดีไม่สุกดีนั่นเม็ดสีสีเหลืองสีแดงไงยังมันจะมีล่ะกินกรอบดีเกี่ยวเอาด้วยบันไดแรงเลี้ยงน้ำลายย่อยแรงเลยนะครับเห็นไหมอ่ะนั่นแหละอ่าน่ากินมาอันนั้นคือแบกกรอบราคาแพงนั่นโลหกร้อยโล นะโลเป็นหกร้อยโลสามร้อย เนี่ยส่วนมันจะไปหัดใหญ่เนี่ยคือชอบซื้อกินไปนั่นแหละนั่นไงอ่านั่นไงเราก็ไปศึกษาเรื่องวิชาฟิกเลย เดินบวชที่มานี่ทำผือ นะครับอะไรที่ทำให้เราเสียบวช นะครับอ่าเคี้ยวหูได้ไหมเฟกจมูกเนี่ยเฟกได้เฉียมในเห็นไหมอ่ะพอเดินบวชมาถึงเนี่ยจะได้รู้เคี้ยวเฟกจมูกนั้นถ้าภายนอกข้างนี้นั้นไม่ใสไม่ใสแต่ถ้าว่าข้างในถ้าไปทุกทุ่งกระดูกข้างในนั้น แทงเข้าไปในนี้ก็ไม่ได้นะครับแย่งเข้าไปนี้ก็ทึ่งนี้ทึ่งรูนั่นข้างในนู่นบ้าไม่ได้เสียบวชนะครับอ่าหู้ก็เหมือนกันแต่ว่านิ้วนี่เนี่ยเชื่อมนิ้วนี่ได้ไม่มีปัญหาไม่ถึงข้างในเลย อันนี้ใช้ได้แต่ถ้าเอามาเกี้ยวแทงเข้าไปนะครับ ชักออกมาวันนี้ออกมาเป็นก้อนคิ้วแหงไม่ใช่ไม่ได้ เสีย ถ้าวันนี้เชื่อมนิ้วนี้ข้างนอกนี่ไม่มีปัญหามันไม่ใส่ได้เลย นะครับ นั่งไงไปศึกษาถึงรูปวงเราเวลาล้างขี้เหมือนกันนะครับอ่าโทษโทษโทษมันมีปัญหาแต่ถ้าเอามือเย่งเข้าไปนี่ เสียบวชแตกบวช อ่าแย่งข้าวไปเชื่อมนี่ก็แตกหรือว่าแย่งข้าวสุดไปถึงนี้เลยก็แตก หรือว่าเชื่อมนี้ก็แตกไม่ได้อ่า แตกบวช นั่นมีหัวชุบอยู่ใช่ไหมหัวชุบ พอว่าชุบออกตึงกับแทงข้าวแล้วให้หัวชุบข้างในแล้ว อ่าแตกบวชอ่า นะครับรูคิกเราก็เหมือนกันนะอ่าหัวนี่ถ้าเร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 าเอาโจนั้นเราเราเอาผมนี่ใส่ข้าวไปในในในรูนั้นแย่งข้าวไป แตกบวช แตก เออไม่ได้อย่าเตะเล่น นะครับ <laughs> ไม่ใช่ว่าคือคือการิมสกุลอาริฟินคือคือ เออ <laughs> การิมนี่มึงหลอกพวกมึงแหละเลยที การิมดูกันนอนจริงไง <laughs> อ่า การิมไม่ยากนะ เอออย่ายากนั้นด้วยนะ ฮ่าได้ไงเสีย ถึงกับปากเรานี่ไม่มีปัญหาข้องบริเวณปากนี่นะครับแต่ให้ย้ายไปถึงขั้นกลมนะครับอ่าไอ้คนที่ลวงข้าวไปปั๊บนั้นทำให้ออกรากออกมานั้นเสียบวช อะไรไงเราไปศึกษาให้รู้ให้รู้ที่สุดให้มากพอได้ในหนังสือถูกเล่มเดี๋ยวนี้หนังสือครูสัมพันธ์นั่นคือเขาอธิบายมาหมดแล้ว ตั้งแต่ตั้งแต่เล่มปหนึ่งถึงปหกรู้ปเจ็ดนู้นะครับเดี๋ยวนี้มีปเจ็ดกันละ ถึงก็นั่นแหละ ที่ ปากก็เราในปากก็ไม่ใส่ใส่น้ำข้าวไปนั้นบวนได้ธรรมดาแต่เดินบวชนั้นน้ำซุปน้ำข้าวจมูกไม่ได้แตกบวชเลยนะครับซึ่งเดือนทั่วไปนี่เวลาเอาน้ำมายังซุปข้าวได้ไม่ใส่แต่ถ้าเอาเดือนธรรมดานั่นคือซุปเอาน้ำทำปันนี้พอเชื่อมนี้พอให้ไม่มีปัญหา อ่าที่เราตั้งตัวไปนั้น แต่จริงซุปน้ำข้าวสมุนนั่นคือเป็นสุนันนบีนะครับในการเอาน้ำมายัง ซึ่งคนไม่ค่อยทำกัน นั่นแหละจะเป็นวัดแรง นี่สุขภาพดีคนเดียวสูบน้ำสูบน้ำคาจมูกตอนว่าโรงเตะคุยลาวครั้งที่เย็บก้าวเลยเศร้าวะนะครับอ่าเราบอกอยู่ประจำนะครับให้สูบน้ำคาจมูกว่าโรงนั้นเอาน้ำไปเราดื่มนั่นน้ำอ่าน้ำดื่มน้ำกินนั่นอย่าใช้น้ำประปาน้ำทั่วไปนี่ไม่ได้นะครับอ่ามันเป็นผิดนะครับเอาน้ำที่เรากินนั่นน้ำโคลาลิตน้ำขวดนั่น นะครับตัวน้ำน้ำที่เราไปยอดเรียนนะ นั่นไงเอามาถึงกับซุป อ่านั่นแหละน้ำที่เราดื่มมัน เราเอามาเราเอามาโชว์แล้วเอาซุปว่าหลงๆนั่นนี่ที่ผู้ซุปเป็นวัดกันแรกนี่เซ่เราเธอไม่ทำตามกัน ครูบอกกี่ครั้งเลยเธอก็ไม่ตามไม่ไม่ทำตามที่เป็นวัดนี่ใช่ได้ยังใช่แต่เธอไม่ทำตามไงลองแล่ถ้าว่าหลงถูกคืนนั่นเธอเอาน้ำไปสักขวดหนึ่ง อย่าแปรงฟันก่อนอย่าแพ้แปรงฟัน ไปถึงกับบ้วนปากบ้วนปากให้เรียบร้อย บ้วนปากนะครับต้องเอาน้ำกอกๆสักสามทีโซลาวัดก่อนเลยพอเสร็จหลังจากนั้นก็จัดการเอาน้ำใส่ฝ่ามือ ใส่ให้เต็มฝ่ามือปั๊บถึงก็สูดเลย ให้ถึงสมองเลย ครั้งแรกทำแรกๆมันจะไม่ชินมันเซฟสักนิดนึงทำสองทีพอ ทำไปเรื่อยๆนานๆหน้าไม่มีปัญหาเลยอ่าแรกๆถึงก็สูดปั๊บให้ถึงสมองต้องเก็บสั่งออก อย่าไม่จะพอสูดเมื่อคางอย่างนั้นไม่ใช่พอสูดปั๊บ สั่งออกให้เร็วเลยสั่งสั่งให้แรงนี่ให้อย่างแรงเลยมันจะไหลออกมาเองและของในสมองเรานั้น ของในในสมองเรามันจะไหลออกมาเองไม่ใช่มันชักสมองออกมาไม่ใช่ คือแต่เป็น เท เทโชนั่นเทในสมองก็เราเทเทว่าคางอยู่ที่มันที่เป็นเชื้อโรคอะไรนั่น น่าเห็นไหมอ่ะ สูบ ถึงสั่งให้เร็วสั่งสั่งทำสั่งให้ออกให้อย่างแรงถึงเอาไม่ทีเรื่องครั้งที่สอง ถึงแบบนี้แล้วถึงก็สั่งสั่งให้แรงเลยให้ถึงสมองก่อนให้แซบก่อนเห็นไหมอ่ะต่อไปเธอทำประมาณสองอาทิตย์นี้อินชาอัลลอฮ์ สองอาทิตย์ ไม่ใช่ อ่าสองอาทิตย์นั้นเธอชินต่อไปนั้นที่ทำสิบทียี่สิบทีไม่ใส่เลยตอนนี้ครูทำนั่นรู้ไหมอ่ะอ่าประมาณไล่ทีดู นะครับครูทำเป็นยี่สิบทีเลยว่างนี้ นะครับทำเป็นยี่สิบทีแล้วมันธรรมดาเลยมันเฉียงกันแล้ว นะครับอ่ามันเฉียงแล้วเบื่อก่อนนั้นมันไม่เฉียงมันไม่มันมันทำไม่ได้มันรู้สึกแสบ แต่ว่าแรกๆนั้นทำแต่ซ่องที่ซ่องที่ก่อนนะครับอ่าซ่องที่ซ่องที่ก่อนพออาทิตย์หนึ่งนั้นว่างนี้นั้นรู้ไหมอ่ะต่อให้ทำห้าสิบที่ร้อยที่ก็ได้ นะครับไม่มีปัญหาแล้วธรรมดาแล้วนั่นไง นี่ตอนนี้คู่เรื่องวัดนี้นั้นไม่ไม่ไม่มีแล้วไม่มีปัญหาเลยเรื่องการเป็นวัด เรื่องการเป็นวัดนี่อัลลอฮฺตาลาหยอกให้แหละทำดีละบายใจเลย อ่าเห็นไหมอ่ะลองไปทำเนี่ยถ้าไปทำให้ทุกคืนสู้โบพอสูบเสร็จเรียบร้อยหลังจากนั้นปั๊บแปรงฟันเลยอ่านั่นไงถึงแปรงฟันแล้วพยายามที่บนเพดานนั้นโทโทให้มากๆโทโทโทครับมันจะมีน้ำลายออกมามากละโทโทโทให้หมาข้างบนเพดานโทถึงเทลินนั้นโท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 ตรงนั้นเลยสำคัญที่สุดบนเพดานนี่โทให้มากที่สุดครั้งสุดท้ายเลยเราที่แปรงฟันเสร็จแล้วนั้นอย่าแคบแปรงเทลินก่อนลินลินลินปั๊บถึงโทจะเป็นบนบนบนอ่าบนหัวนะครับเทอ่าเทเพดานนะครับนั่นแหละพอเสร็จก็ บ้วนปากเรียบร้อยหลังจากนั้นก็ว่าครั้งแรกๆนะเธอจะเป็นเป็นวัดก่อนพอแล้วเนี่ยมันหลาย นะครับว่าชานี่จะเป็นน้ำมูกจะออก นั่นคือครั้งทำครั้งแรกนั่นเนี่ยอย่ากลัวอย่าว่าอู้ ห่อนี่เสียกูเป็นวัดเลยอ่ะอย่ากลัว นั่นก็บ่งบอกว่าเราตีให้เลยเลย เราแค่ตีให้เลยนั่นอัลลอฮ์ให้แล้ว อ่าแรกๆนั้นทำนั้น มันจะเป็นน้ำมูกจะออกมาเรื่อยๆรอไปสักสองอาทิตย์นี้ นะครับอ่าเธอทำให้ติดทุกวันนะแต่ว่ายายคาดถ้าว่าคาดไปนั้นไม่ใส่แล้วยายอย่าคาดเป็นประจำทำให้ติดไปตอนประจำทุกวันนั่นแหละยายคาด อัลลอฮ์หายเลยอัลลอฮ์นี่ว่างนี้ลองเลยตาต่อให้ฝนตกเลือดแดดออกขนาดไหนนั้นอัลลอฮ์หายกับไม่มีปัญหาในเรื่องเป็นหวัดของครูนี่ แต่ว่าน้ำมันจะมีน้ำมูกออกมากันนิดนิดไม่มากไม่ถึงข้างออกมากหรอกนะนั่นไงถึงปัญหาเราไม่ทำตามนี่ เราลองไปทำเลยอ่ะ นึกกันเราก็ไม่ไม่มันจะไม่อึดอัดนะพอคนไม่เป็นหวัดนะไม่อึดอัดมันบายใจใช่ไหมอ่ะถึงพอเจ็บวัวปั๊บนั่นเธออย่าไปกินนี่ยาพารานะไปกินว่าเทียมเดี๋ยวครูบอกให้ฟังเต็มๆนะ ใช่ไหมอ่ะนั่นไงมันเป็นยาชนิดนึงที่เรามองไม่เห็นถึงเรา <coughs> เราไปเชื่อตรงนู้นสิ่งเดียวนี่ไงเห็นไหมเราก็ไปศึกษาไปเลยอ่ะนั่นคือว่าเดือนธรรมดาแต่ถ้าเดือนบวชนั้นยายเขาอาซานก่อนมันไม่ได้นะครับอ่า ก่อนที่เกก่อนที่กินข้าวซาโฮนะที่เซว่าหลงนั้น พยายามทำให้ให้ทุกวันก่อนให้ติดนิสัยไป น่าชินเองแหละน่า